ฮู้อยู่ว่าเราถ่ายคลิป เราอยากได้คลิปลงในช่องใหม่ของเรา
เออ
บ่มีความคิดเลย
เออ
นี่ จ่งไว้ให้เราแน่
เออ
จ่งไว้ให้เราแน่ ให้เราเอาคลิป
เออ ไม่ใช่
บ่มีความคิดตรงนี้
ไม่ใช่เลย จื้นศูนย์พี่น้อง
บัดมาฮอดแล้ว จังสิติ จังสิติ
เออ ใครเลยล่ะ
จงจังสิติ
พี่น้องเอ้ย เบิ่งเอาเด้อครับ
ซ้ำกันวะสองคน
สวัสดีครับพี่น้องครับ โอ้ หิวข้าว กินข้าวมาเด้อ มาเด้อ
พามากินข้าวได้ครับนี่ ว่าพามาอาบน้ำได้ครับ เบิ่งเอาครับผม
สูสีมวยคู่นี้สูสีลงเนี่ยเลย บางเจ้าของมาอันดับหนึ่ง
เบิ่งไม่เห็นจืดกินข้าววันนี้ โอ้ย บุญน่ะ
กินข้าวกับปานเฮ็ดเวียก
พากันอาบน้ำบ่อย่างนี้ อ้าย สุดเจ้าเมีย ฝนตกหัว โอ้ย ซาดหัวติ ป๊าด สวัสดีพี่เชิดด้วยนะครับ ครับผม โอ้ สวัสดีไอ้อาจารย์แสงทอง โอ้ย
คนแสงทองก็เยอะ
อาจารย์ลุงโหลดครับผม ป๊าด พี่น้อง
แล้ว คนหูจักแล้ว
สวัสดีครับป๋าเพิง
ครับ สวัสดีครับ ต้มเป็นหยังจังเบิดไว้
เป็นหยังครับๆ
เหื่อย่อยสด
อ๋อ เหื่อย่อยสดๆ
ป๊าด เฮียกิน
พี่น้อง บ่เคยพ้อกะซ่างมี เขาเจ้าพากันกินข้าว ส่วนพากันอาบน้ำมานี่แหม เจ้าอาบน้ำมากินข้าวกับหมู่เป็นหยัง เจ้าคือบ่อาบน้ำล่ะ เช็ดหน้ามันแห้งเนี่ยอ้าย เฮ้ย อย่าว่าอยู่นะ บรรยากาศที่ดอนโมง
ครับ ดอนโมง
อำเภอหยังนี่ คือหนองเรือบ่ หนองเรือ หรือกับบ้านฝาง หนองเรือเนาะ ขอนแก่น มากินข้าวพี่น้องครับ ฮ้านไก่ย่าง แซ่บแซ่บ ปลาแดกเบียร์จืน จะได้จำไว้อีหลี ที่จริงอ่ะ ร้านค้าเพิ่นก็มีปลาแดกด้วย แต่ว่าผมว่าไม่เอาปลาแดกตัวนี้ ขอปลาร้ายายจื้นได้ไหม เวลาตำยังจะแซ่บ ใช้ก็ไม่ใหญ่ตัวไหนไม่ใหญ่ เพิ่นน่ะ หันหน้ามาเบิ่งดู นี่ ปลาร้ายายจื้นพี่น้อง โอ้ย จะมันแซ่บหลาย โหน่งนัวแซ่บ ไม่คาวไม่เหม็น ไม่กิน ไม่ซื้อไม่ได้ เออ
บังกล้องบนเอา
ครับ
ไม่ต้องพูดขยับมากันเต็มกล้องหมดเลยเว้ย
ไอ้ไฟหันหน้ามาดูละไอ้ เออ
นี่แหละเขาเอิ้นเหื่อ
นี่แหละเพื่อว่า
จะได้
บ่ฮักกันจริงมานำกัน
แม่นคือบางสัน
ตามธรรมดาคันฮักกันจริงนี่
เออ
จ่งไว้ให้เราแน่
เออ
จ่งไว้ให้เราแน่เด้
เออ แล้วก็จ่งอยู่หั่นเด้ นี่ไอ้ไฟก็จ่งให้เจ้าอยู่นี่ เห็นบ่นี่
นี่บ่จ่ง
บ่ บ่ บ่
ต้องไว้จานละตอนบ่หยังด้วยล่ะ
นี่พี่น้องครับผมนะว่า มึงนะ
จ่งแบบใดจ่งแบบบ่ฮักกันจริงเด้อเนี่ย เขาก็ฮู้อยู่ว่า
บ่แม่นได้ พอดีสั่งให้เจ้าไหม ชุดไหม เพราะว่าอ้ายใส่มาสิสั่งให้กินไหม
สั่งมามันบ่เบิด
บ่เบิดบ่
บ่หมด คันละดกคนอยู่เดียวนี่ หาข้าวเดียว
อุ้ย ศูนย์อยู่แถว ศูนย์อยู่แถวบ่ยังพี่น้อง
สองขาเลย
เราถ่ายคลิปอยู่ก็ฮู้อยู่ว่าเรามีช่อง
เออ
ช่องใหม่ช่องยายจื้นแซ่บนัวนั่น
เออ
เรากำลังเอาคลิปลง
ทำไมเนี่ย
อ๋อมีสองไม้เนาะซื้อจังเกาะบอกพี่น้อง
ยายจื้นแซ่บนัว
เมื่อคืนพี่น้องกดติดตามมาจอเมื่อคืนเป็นร้อยผมได้ FC ผมนั่น
นั่นล่ะ
อืม
ขอพูดหลายๆพี่น้องก็ฮู้อยู่ว่าเราถ่ายคลิป
อืม
เราอยากได้คลิปลงในช่องใหม่ของเรา
เออ
บ่มีความคิดเลย
เออ
นี่
จงไว้ให้เราแน่
เออ
จงไว้ให้เราแน่ให้เราเอาคลิป
เออไม่อยากจืด
บ่มีความคือตรงนี้
ไม่อยากจืดศูนย์พี่น้อง
มันมาฮอดแล้วจังสิติจังสิติ
จะเหลีย
เออไกลเลยละ
จงจังสิติ
เขาบอก
เพราะ
มันก็ยังเลยล่ะ
ผมนั่งฟังพี่ได้ย่ายผมว่านั่งฟังพูดผมก็กินตามภาษากับพ่อใหญ่ไฟสามคนผมรับผิดชอบตะพูดตะพูดตะพูดต้องรับผิดชอบกันเองเด้อ
มันมากินถ่าให้ก็ถ่า
ยายจืดโวยวายพี่น้อง
อย่าไปจม
เออ
แนวแซ่บก็มีนั่นเด้
ไม่ยังเหรอ
ปลาแดกเนี่ย
ปลาแดกจากของไง
เออ
คิดว่าจังซั่นล่ะ
เอามากะไก่นะนะไม่เอามากะไก่เนี่ยเป็นหยังก็อยากสิให้พี่น้องเบิ่ง
จังซั่นล่ะ
พี่น้องครับนี่น้ำปลาร้ายายจื้นฝาพิเศษขวดละ35 บาท3ขวดร้อยไก่ไก่ภาคเหนือภาคใต้ต่างประเทศยุโรปส่งเบิร์ดมาได้สั่งมา
ครับ
เออส่งผ่านเคอรี่แฟด
ส่งบทกันบนส่งให้
แมนให้บนส่งให้
เออ
สิส่งไปยูเครนอยู่
ยูเครนยูเครนเด็กสปูไอ
บอกเช่นนั่นบอกเช่นนั่นที่เขาเจ้าอัน
เช่นเราห้อง
FC ถามมาจากอ้าวสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เสียครับนายห้างหนุ่มพญาทิพย์นะครับผมวันนี้พาทีมงานมาซ่อนให้จังหวัดขอนแก่นนะฮะเออ
ขอนแก่นครับพี่น้องมื้อนี้เฮาสิไปห้ากันมื้อนี้
ครับ ครับผม
ทำภารกิจ
ครับผมวันนี้น้องอ้นด้วยนะฮะครับผม
ทีมงาน
ครับ
หากินกินข้าวโยกินข้าวแซ่บ
แมนครับผม
ต้มมาเนี่ย
เดี๋ยวไปพี่น้องขอหน่อยถ้าลองแพงอะไรพี่น้องถามมา
อาลองแป้งแห้งหน่อยโอ้
ยับก็เดือบัด
กินอันนี้อิ่มแล้วก็คิดนะกินอยากกิน
พี่น้องว่าถ้าแซ่บดีก็จำให้พี่น้องมันยังไงเนี่ยเทศเอาเจาะอะไรไปจังหวัดมาเป็นอยากเห็นนะไอ้อันนี้เทศอะไรบ่นี่โอ้ยพี่น้องครับนี่นะ
ว่าเข้มข้น
เฮ้ยเมียโทรมาอีกนะอันกินเขาวได้แม่นโหลดเอาบ่สั่งบ่สั่งปลาร้า
นั่นบ่
พี่น้องครับเนาะปลาเผืองเนาะ
ปลาร้าครึ่งขวด
เออนะครับบรรยากาศพี่น้องครับเดี๋ยว
ขายเต็มขวด
อันนี้พี่น้องไอ้เผืองเสื้อบอลนี่ผู้ใดกินอบตไฟไว้เดี๋ยวนี้
ก็ว่าอยู่อันพนักงานส่งเขา
ครับ
กำลังกินข้าวอยู่นี่อันดอนโมงเนี่ยฮะแมนครับแมนแมน
นะพอได้สี่เราไปถ่าย
นี่แล้วโทรมาเลย
เขาว่าไหนเขาว่าไหนบอกเขาเด้อนี่บอกเขา
อีพอแท็กซี่เข้ามาบ่
ห่างเพิ่น
อ๋ออีพอแท็กซี่แท็กซี่ให้เป็นท่อง
พ่อเดี๋ยวผมโทรกลับด้วยพ่อนี่ตอนนี้ผมอยู่ดอนม่วงอยู่ตอนนี้ อยู่ดอนม่วง
อีพอแท็กซี่ วันนี้เรามีถ่ายรายการกันนะครับ ถ่ายงานกันนะครับนำทัพโดยยายจื้น .com ยายจื้นปะแซบนัว
ดอนม่วงไกลปะ
ยายจื้นปากปลาแดกครับต่อไปจะเปลี่ยนซื้อใหม่แล้วครับเพราะว่าเป็นปากเกินขายปลาแดกแล้วครับผมไม่ใช่ปืนปากปลาแดกนะพี่น้องนะ
โอ้ยผมเกือบ
ไม่ได้นะเว้ย ไม่ใช่ปืนปากปลาแดกครับพี่น้องครับ คือขายปลาแดกก็แซ่บอีหลีพี่น้อง บ่เป็นบ่เล่น การันตีความแซ่บ
คำแรกขึ้นมาแม่ครับ ปลาแดก
มันเสียบเดี๋ยวพอดี
เอาแซ่บอีหลีเด้ ปลาแดกแล้วนี่แม่น เป็นพี่น้องครับ
มันบ่เสียบดอกนี่
วางสั่น
บ่เสียบ
วางสั่นเสีย
บ่เสียบ มันคือเบิดแล้วติ
มันเสียบ มันคือเบิด
มันได้หน่อยครับพี่น้อง
ปลาแดกแล้วหอม
บ่เสียบ
แซ่บ แซ่บ โอ้ เจ้าสิรวยบัดนี้ละไอ้ อีหลีเด้ แม่น แน่นอนสิขายซอย เอามาลงให้บักเสียงเพียวนี่นี่ คอยสิ
ตั้งแต่ทีมงานกินกับบ่เหลือครับ แฟนกิน
ศูนย์สว่างพระโคนเนาะ
เออ นั่นล่ะ
อันนี้เวลาเฝ้าได้สิเบิ่งให้บ่ยากดอก แต่ปลาเพิงเนี่ยก็สิรวยคือกันล่ะนี่ หน้าก็ขาวใส่สบู่เสียงเพียวนี่ สบู่เสียงเพียว SP Soap นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ เป็นอาจารย์ปองหน้าขาวใสคือพี่น้องครับนี่
ครับผม
สบู่เสียงเพียว SP Soap นะพี่น้องเด้อ
ผมจะเป็นผู้ขาย
ครับผม เอาไปขายเลยครับ
ให้ไฟใส่เนี่ย
ไม่ใช่ไฟบ่
เออ หน้าเราดำๆ
ไม่ใช่ไฟ บ่ใส่สบู่ไอ้ มีแนวหนึ่งก็ใส่อยู่
เอาหยังอ่ะ
น้ำกรด <laughs> บ่บอกคอลเซ็นเตอร์ว่ะ อ่ะ ฟังกันหน่อย แก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรมา
สวัสดีค่ะ เนื่องจากเบอร์โทรศัพท์ภายใต้ชื่อที่ลงทะเบียน
เดี๋ยวผมจัดเอง
นะคะ ก่อนที่จะกดเข้า
คือข้อมูลนี่ก็คือบอกว่าเบอร์โทรศัพท์ผมจะถูกระงับ ก็คือให้ผมติดต่อชำระอะไรประมาณนี้แหละ
ก็คือว่าคุณค้าง
ครับ
สมควรเอ้ย ครับ มึงอย่าโทรมา มึงอย่าถามอยู่กดอะไรมันวะ มันชัวร์ครับ
งั้นคุณก็ติดต่อกับศูนย์บริการของคุณนะคะ เข้าชำระค่าบริการค่ะ
ให้
สวยดีมึงนี่เนาะ จัดฟัง ยิ้มเราไป ไป เช็คบิลเฮา พี่น้องครับผม เมื่อไหร่ก็โทรมากันได้แก๊งคอลเซ็นเตอร์
มา
คุณโทรมาเบิกอาจารย์ป่องแม่ป๋า ว่าอัน คุณค้างยอดชำระในบัตรเครดิต มึงจะมาเครดิตพ่อเครดิตแม่มึงหยัง อาจารย์ป่องแล้วมีแต่บัตร ธ.ก.ส. กับบัตรยังเกาะ กับอัน
ยังเกาะ
ก็มีบัตร ธ.ก.ส. เนาะ ครับ อันเดียว
มันโทรมากสิกรมา
คุณค้างกสิกร แต่กสิกรไทยพ่อกสิกรไทยแม่งนี่บัญชีคุณเป็นล้านมึงจะเอาบ่ กสิกรไทยกันเลยว่ะ
บอกว่าโทรมาหาข่อย โทรมางวดนึงเขาใส่เลย
เออ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ อ๋อ ผม อันเพิ่นบอกเพิ่นกดอิหยังล่ะ กดเก้า
กดเก้า กดเก้า
กด สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรครับ ผมก็ใส่เลย ผมจักว่าคอลเซ็นเตอร์ ผมชื่อนายชอบครับผม นามสกุลอะไรครับ อ๋อ มีเพศสัมพันธ์ตลอด เออ เออ <laughs> ว่างปั๊บ <laughs> เป็นจังไดบัดนี้วะ
แก้ว